สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ Big Kitty TV นะฮะ วันนี้ เราจะมา สอนเข้า channel ผมอีก channel หนึ่งฮะ อ่ะ ให้คุณไปพิมพ์ที่ YouTube มา ให้พิมพ์ว่า เนี่ยตามนี้นะอันแรกนะ เป้คิตตี้ทีวีซีนะใน channel ผมก็เป็นอย่างนี้นะอ่า เนี่ย ที่เขียนว่าสอนเข้าเซิร์ฟต่างๆนะกดเข้าไปนะ อ่า แล้วก็ขอให้ทุกคนนะ กดติดตามกันด้วยนะฮะ อ่า อ่ะ คลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อการทำคลิปจากพวกผมนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย